สวัสดีค่ะ คลิปนี้นานาจะมาพาทุกคนฝึกโยคะลดหน้าท้องด้วยท่าโยคะเบื้องต้นแบบง่ายๆที่คนไม่เคยฝึกและไม่เคยออกกำลังกายสามารถทำได้ค่ะ และเหมือนเดิม ใครที่ขาตึงมากเอาผ้าหรือเตรียมเชือกโยคะมาไว้คล้องเท้านะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากลงไปนอนหงายเลยค่ะ เท้าชิด มือกดพื้นด้านข้างลำตัว หายใจเข้างอเข่าขวาเข้ามาเอามือกอดเข่า หายใจออกยกศีรษะกดหน้าหาเข่า เขม่าท้องด้วยนะคะ หายใจเข้าวางหลังแล้วกางแขนขวาออกไปมือซ้ายจับเข่าไว้ หายใจออกบิดเข่าไปด้านซ้ายหันหน้ามองมือขวาค่ะ ดันลงไปให้หลังตึงเอวตึง หายใจเข้าบิดเข่ากลับตรงกลาง แล้วยกขาขวาเหยียดตึง มือสองข้างจับที่น่องหรือจับข้อเท้าหายใจออกยกศีรษะโน้มขาลงมาเท่าที่ไหว ยืดให้ตึงไปถึงใต้ข้อพับหัวเข่าเลย หายใจเข้าวางหลังแล้วกางแขนซ้ายออกไปด้านข้าง บิดขาไปทางด้านขวาค่ะ หายใจออกเปิดสะโพกออกไป ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ใครตึงมากอย่าลืมเอาเชือกคล้องแทนนะคะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง แล้วพับเข่าเอามือกอดหายใจออกยกศีรษะกดหน้าหาเข่า เขม่าท้องด้วย หายใจเข้าวางหลัง กางแขนขวาออกไป บิดเข่าไปด้านซ้าย หายใจออกหันหน้ามองมือขวา หายใจเข้าบิดกลับตรงกลางยกขาขวาเหยียดตึง เอามือสองข้างจับหายใจออกเขม่าท้องยกศีรษะโน้มขาลงมาเท่าที่ไหว หายใจเข้าวางหลังกางแขนซ้ายออกไปด้านข้าง ยืดขาไปทางด้านขวาหายใจออกเปิดสะโพกเท่าที่ได้ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลางแล้วพับเข่าเอามือกอดหายใจออกยกศีรษะกดหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางหลังค่ะ กางแขนขวาออกไปกดที่พื้น หายใจออกบิดเข่าไปด้านซ้ายหันหน้ามองมือขวา บิดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น อย่ากดเข่าลงไปจนเจ็บหลังนะคะ หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง ยกขาขวาเหยียดตึง เอามือจับน่องหายใจออกยกศีรษะโน้มขาลงมาหาหน้าผาก ท่านี้ใครยืดหยุ่นดีเอามือไปจับที่ข้อเท้าได้เลย หายใจเข้าวางหลังกางแขนซ้ายออกไป เปิดสะโพกออกไปทางขวา มือสองข้างกดพื้นยกขากลับมาตรงกลาง แล้ววางขาขวาลงไปที่พื้นค่ะ สลับข้างงอเข่าซ้ายเข้าหาตัวมือกอดเข่า หายใจออกกดหน้าหาเข่า อย่าลืมเขม่าท้องนะคะ หายใจเข้าวางหลังค่ะ กางแขนซ้ายออกไปกดพื้น หายใจออกบิดเข่ามาทางด้านขวา หันหน้ามองมือซ้าย ดันเข่าลงไปให้หลังตึง เอวตึง เอาแค่ตึง บิดกลับตรงกลาง ยกขาซ้ายเหยียดตึงมือสองข้างจับ เขม่าท้องโน้มขาลงมา ยกศีรษะ ดึงขาใกล้หน้าผาก เอาเท่าที่เราไหว หายใจเข้าวางหลัง กางแขนขวาออกไป ยืดขาออกไปทางด้านซ้าย หายใจออกเปิดสะโพก หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง พับเข่ามือกอด หายใจออกยกศีรษะกดหน้าหาเข่า หายใจเข้าวางหลัง กางแขนซ้ายกดพื้น บิดเข่าไปทางขวามองมือซ้าย หายใจออกค่ะ บิดกลับตรงกลาง ยกขาซ้ายเหยียดให้ตึงมือสองข้างจับขา จับน่องหรือข้อเท้าก็ได้ ยกศีรษะดึงขาลงมาใกล้หน้าผาก วางหลังแล้วกางแขนขวาออกไปด้านข้าง ยืดขาไปทางด้านซ้าย บิดกลับมาตรงกลาง อีกหนึ่งรอบค่ะ พับเข่ามือกอด หายใจเข้า หายใจออกเขม่าท้องกดหน้าหาเข่า วางหลัง กางแขนซ้ายออกไป บิดเข่าไปทางขวา มือขวาผลักเข่ากดลงไปหาพื้น หลังตึงเอวตึง หายใจเข้าบิดกลับตรงกลาง ยกขาซ้ายเหยียดตึงมือสองข้างจับ หายใจออกยกศีรษะเขม่าท้องโน้มขาลงมา วางหลังกางแขนขวากดพื้น บิดขาไปทางด้านซ้าย หายใจออกค่ะ มือสองข้างกดพื้นยกขากลับมาตรงกลาง แล้ววางขาลง ชันเข่าสองข้างขึ้นมาเท้ากว้างประมาณสะโพก ปลายนิ้วเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า มือกดพื้นข้างลำตัว ปลายนิ้วมือแตะส้นเท้าพอดีเท่าที่ได้ค่ะ หายใจเข้ามือกดยกสะโพกขึ้น หัวเข่าสะโพกไหล่ตรงแนวเดียวกัน เขม่าท้องด้วย หายใจออกวางก้นลงไป หายใจเข้ามือผลักยกก้นลอยขึ้นจากพื้น เขม่วท้องขมิบก้น หายใจออกวางก้นลงเบาๆ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกลง ตั้งท่าเหมือนเดิม แต่ให้หนีบเข่าชิด หายใจเข้ามือผลักพื้นยกสะโพก ออกแรงหนีบที่ต้นขา เข่าชิดกันนะคะ หายใจออกวางก้นลง หายใจเข้ายกก้นขึ้น หายใจออกลง หายใจเข้าขึ้นอีกครั้ง วางก้นลงไปเบาๆ ท่าต่อไปขยับเท้าชิดกันตรงกลางค่ะ แล้วแยกเข่าออกให้กว้างเอาฝ่าเท้าประกบเป็นท่าผีเสื้อ ยืดแขนสองข้างขึ้นด้านบนเหนือศีรษะ พับแขนกอดข้อศอกเอาไว้ ค้างท่านิ่งไม่กั้นลมหายใจ ผ่อนคลายหลังสบายๆ ไม่แอ่นหลังนะคะ ค่อยๆคลายท่าค่ะ ยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้าเหยียดขาตึงเท้าชิดติดกัน ยืดแขนสองข้างกลับขึ้นไปด้านบนเหนือศีรษะวางหลังมือ หายใจเข้ากดขาเกร็งท้องลุกขึ้นมานั่ง ใครไม่ไหวตะแคงตัวลุกขึ้นมานั่งยืดขาไปด้านหน้า ขาชิด มือจับที่เท้าค่ะ หายใจออกค่อยๆกดหน้าท้องพับลำตัวลงไปข้างหน้า ใครตึงมากให้งอเข่าขึ้นมา พยายามไม่โก่งหลัง ใช้การยืดหลังออกไปด้านหน้า เงยหน้าตรงกลาง ยกอกขึ้นมาคลายมือค่ะ หลังตรง ชันเข่าซ้ายขึ้นมา ขยับเท้าขวาเฉียงออกไปด้านข้าง เล็กน้อยค่ะ หายใจเข้ายกสองแขนชิดหู หายใจออกก้มตัวหาขาขวา เขม่วท้อง ใครตึงมากงอเข่าขวาขึ้นมาเล็กน้อย กดหน้าท้องชิดต้นขานะคะ หายใจเข้ายกอกยกสองแขน หายใจออกบิดไปทางซ้ายค่ะ มือซ้ายกดพื้นด้านหลังงอข้อศอกขวาขัดเข่าตั้งข้อมือ หัวเข่ากับไหล่ออกแรงต้านกันค่ะ หายใจเข้าบิดกลับยกสองแขนขึ้น หายใจออกก้มตัวหาขาขวา ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ใครตึงมากจริงๆ เอาผ้าหรือเชือกมาคล้องที่เท้าแล้วดึงลง หายใจเข้ายกหลังยกแขนค่ะ หายใจออกบิดไปทางซ้าย มือซ้ายกดพื้นด้านหลังงอข้อศอกขวาขัดเข่า ใครขัดไม่ได้ เอาแขนขวากอดเข่าแล้วบิดไปทางซ้ายให้ตึง หายใจเข้าบิดกลับยกสองแขนยืดตึงยืดหลังยืดไหล่ หายใจออกแขม่วท้องก้มตัวหาขาขวา ยืดหลังออกไปข้างหน้า พยายามไม่โก่งหลัง หายใจเข้ายกหลังยกสองแขนขึ้น หายใจออกบิดไปทางซ้าย งอข้อศอกขวาขัดเข่าตั้งข้อมือ มองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลังปลายเท้าขวาตั้งขึ้น หายใจเข้าบิดกลับยกสองแขนชิดหูยืดหลังยืดไหล่ตึง หายใจออกแขม่วท้องพับตัวหาขาขวา หายใจเข้ายกอกยกสองแขนยืดตึง หายใจออกบิดไปทางซ้ายข้อศอกขวาขัดเข่า หายใจเข้าบิดกลับยกสองแขน หายใจออกพับตัวไปด้านหน้าอย่าลืมแขม่วท้อง หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้น หายใจออกบิดไปด้านซ้ายข้อศอกขัดเข่ามองผ่านไหล่ซ้ายไปด้านหลัง พยายามไม่โก่งหลังใช้การยืดหลังขึ้น บิดกลับยกสองแขนขึ้นข้างบน ยืดแขนออกไปด้านหน้า เอนตัวไปด้านหลังนิดเดียว เกร็งท้องยกเท้าซ้ายลอยขึ้นมา งอเข่าซ้าย เก้าสิบ องศาเท่าที่ได้ วางเท้ายกอกยกแขนหายใจเข้า หายใจออกเอนไปด้านหลังยืดแขนไปข้างหน้า งอเข่าซ้ายขึ้นมา ชันเข่าซ้ายยกอกยกสองแขน หายใจออกยืดแขนไปด้านหน้า เกร็งหน้าท้องงอเข่าซ้ายขึ้น วางเท้ายกแขนขึ้นข้างบนหายใจเข้า หายใจออกเอนหลังยืดแขนไปด้านหน้า เกร็งท้องงอเข่าซ้ายขึ้นมาจากพื้น วางเท้าลงยกแขนหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอนหลังยืดแขนเกร็งท้องยกเท้าขึ้น วางขายกแขนขึ้นข้างบน ลดมือลง คราวนี้เรากดเข่าซ้ายลงไปที่พื้นด้านข้าง เอาฝ่าเท้าซ้ายชิดต้นขาขวาเหยียดขาขวาตึง ยกสองแขนชิดหูหายใจเข้าก่อน หายใจออกพับตัวลงไปหาขาขวา แขม่วท้องกดตัวเท่าที่ได้ค่ะ เงยหน้าตรงกลางมือจับเท้าเอาไว้ เอามือซ้ายมาจับข้อเท้าขวาด้านนอก ยกแขนขวาบิดตัวหันหน้ามองมือขวา อ้อมแขนไปด้านหลังขัดที่เอว สอดมือจับต้นขาบิดไหล่ให้ตึง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นมองเพดานไว้ ยกแขนขวาขึ้นข้างบน ลดมือลงมาจับที่เท้า หายใจเข้าก่อน หายใจออกเขม่าท้องโน้มตัวลงไปอีกครั้ง ยกอกยกสองแขนขึ้นชิดหูหายใจเข้า หายใจออกกางแขนลดมือลง ยืดขาซ้ายออกไปด้านหน้าชันเข่าขวาขึ้นมา ขยับเท้าซ้ายเฉียงออกไปด้านข้างเล็กน้อยค่ะ ยกสองแขนชิดหูหลังตึงหายใจเข้า หายใจออกก้มตัวหาขาซ้าย เขม่าท้องกดหน้าลง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นเนาะ หายใจเข้ายกหลังยกสองแขน คราวนี้บิดมาทางขวางอข้อศอกซ้ายขัดเข่าตั้งข้อมือค่ะ มองผ่านไหล่ขวาไปด้านหลัง หายใจเข้าบิดกลับยกสองแขนขึ้น หายใจออกก้มตัวลงไปหาขาซ้าย หายใจเข้ายกหลังกลับขึ้นข้างบนสองแขนยืดตึง บิดมาทางด้านขวาหายใจออกข้อศอกขัดเข่า มองผ่านไหล่ไปด้านหลัง มือนี้เราจะวางกว้างหรือแคบลงตามที่เราถนัดได้นะคะ บิดกลับค่ะ พับตัวลงไปหาขาซ้าย หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้นข้างบน บิดมาทางด้านขวาข้อศอกซ้ายขัดเข่าหายใจออก ไม่โก่งหลังหันหน้ามองไปทางขวา หายใจเข้าบิดกลับยืดแขนยืดหลังตึง หายใจออกพับตัวลงไปหาขาซ้ายเขม่าท้องด้วย หายใจเข้ายกอกยกแขนกลับขึ้นข้างบน หายใจออกบิดมาทางขวา อย่าลืมใครไม่ไหวเอาแขนกอดหัวเข่าแล้วบิดให้ตึงค่ะ หายใจเข้าบิดกลับยกสองแขน หายใจออกพับตัวหาขาซ้าย หายใจเข้ายกอกยกแขนขึ้นข้างบน บิดมาทางขวาหายใจออกข้อศอกซ้ายขัดเข่า เข่าและหัวไหล่ออกแรงต้านกัน หายใจเข้าบิดกลับยกแขน หายใจออกยืดแขนไปข้างหน้า เอนตัวไปด้านหลังเล็กน้อย เกร็งท้องงอเข่าขวาขึ้นมาจากพื้น วางขายกอกยกแขนหายใจเข้า หายใจออกเอนหลังยืดแขนด้านหน้า งอเข่าขวาขึ้น ลง ยกแขนขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอนหลังยืดแขนด้านหน้า เกร็งท้องงอเข่าขวาขึ้นมา วางขาลง ยกอกยกแขนยืดหลังยืดไหล่ หายใจออกเอนตัวไปด้านหลังยืดแขนด้านหน้าเกร็งท้องงอเข่าขวาขึ้นมา ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ไม่ต้องยกสูงเท่านานะก็ได้ค่ะ วางเท้ายกแขนขึ้น เอนตัวไปด้านหลัง งอเข่ากลับขึ้นมาอีก วางขาลงยกสองแขนชิดหู ลดมือลง วางเข่าขวาลงไปที่พื้นค่ะ ฝ่าเท้าขวาชิดต้นขาซ้าย หายใจเข้าสองแขนยืดตึง หายใจออกโน้มตัวลงไปทางหน้า พับตัวหาขาซ้ายนะคะ จะจับข้อเท้าหรือน่องก็ได้ เงยหน้าตรงกลาง เอามือขวาไขว้จับข้อเท้าซ้ายด้านนอก แล้วยกแขนซ้ายบิดตัวมองมือซ้ายค่ะ อ้อมแขนไปด้านหลังขัดเอวสอดมือจับต้นขาบิดไหล่ตึง ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะคะ ยกแขนกลับขึ้นข้างบน ลดมือลงมากดที่พื้น แล้วพับตัวลงไปด้านหน้าอีกหนึ่งครั้ง หายใจเข้าเงยหน้าตรงกลาง ยกอกยกสองแขนกลับขึ้นข้างบน หายใจออกกางแขนลดมือลงมา เก็บขาซ้ายเข้ามาขัดสมาธิชั้นเดียว มือวางที่เข่าค่ะ ยกสองแขนขึ้นข้างบนดัดหลังมือหายใจเข้ายืดแขนตึง หายใจออกเอียงตัวลงทางด้านขวากดก้นกดเข่าเอาไว้ หายใจเข้ากลับตรงกลาง หายใจออกเอียงตัวลงด้านซ้าย กลับตรงกลาง เอียงลงทางขวา กลับตรงกลาง เอียงซ้ายหายใจออก หายใจเข้ากลับตรงกลาง อีกสองค่ะ เอียงลงขวา หายใจเข้าขึ้น เอียงลงด้านซ้ายหายใจออก กลับตรงกลาง คราวนี้เอานิ้วโป้งเกี่ยวกันแบมือแขนหนีบหู บิดตัวไปทางขวา หูไปไหนแขนไปกับหูด้วย หายใจเข้าบิดกลับ หายใจออกบิดตัวไปทางซ้าย ใช้การบิดนะคะ หายใจเข้าบีกลับตรงกลาง แล้วหายใจออกลดมือวางที่เข่าค่ะ หลังตรงหลับตาเบา หายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ผ่อนคลายกล้ามเนื้อใบหน้าหัวไหล่ ไม่นั่งงอหลังนะคะ ทุกครั้งที่พัก พยายามหายใจเข้าลึก หายใจออกยาวค่ะ จับจังหวะการเต้นของหัวใจของเรา ถ้าเราหายใจเข้าออกสั้น จะทำให้เราหายเหนื่อยช้า หัวใจเราก็จะเต้นเร็ว แต่ถ้าเราหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว ค่อยๆผ่อนลมหายใจ จะทำให้เราหายเหนื่อยได้ไวขึ้น หัวใจชีพจรกลับมาเป็นปกติไวขึ้นค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ